ขอเพลงผีเสื้อราตรีเต้นด้วยตีค่ะ ฉันจะเต้นได้ยังไงเนี่ย จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยให้เหมือนผีเสื้อราตรี จะหยิบเอาสายฟ้ามาเสียบเป็นสีสันแต่งตามหัวใจทั้งคืน ขอเพลงผีเสื้อราตรีเต้นด้วยตีค่ะ
ข้าน้อยเชื่อว่าเกินครึ่งในฮอนี้ งง เออ
เพลงจากภาพยนตร์แล้วเมื่อกี้มีก้อยรัชวิน เอ่อมีพี่เป้อารักษ์
ฉันไม่รู้อะไร เออเออรักสามเศร้า
อ่าของใคร
ของพี่
อะไรเปลี่ยนๆอย่างฉุนๆน่ะ
พี่มอส จะอะไรนะ
ที่ใส่ข้าวต้มอ่ะที่โรยกันอ่ะที่โรย
อ๋อพี่ไดโนฟินเหรอพี่ไดโนฟิน
วงอะไร วงอะไร พี่ไดโนฟินเหรอ
พี่เอาพี่ดาวเลยเขาต้ม
ที่ดาวเรียกเขาต้มอะไรวะ
หางตาเป็นอะไร อ๋อ เป็นการปัดแก้มแบบใหม่ค่ะ เป็นการปัดแก้มแบบญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนจะคิดว่า เอ้ย พี่แก้มโดนต่อยตามาแล้ว เปล่า <laughs> มันมันเป็นแฟชั่น you know แฟชั่นหางตาปกติเลยค่ะ ปัดแก้มเฉยๆ ชอบมาก เหมือนพี่แก้มปัดแก้มข้างเดียว ไฟข้างนี้ค่ะหนู เนี่ย ฝั่งนี้มันก็เห็นฝั่งนี้เพราะไฟจอคอมมันเข้าค่ะ นี่ค่ะ คอมอยู่ตรงนี้ นะคะ อืม เนี่ยพี่ปัดอีกข้างก็ปัดเห็นไหมแดงๆเนี่ยค่ะ สองข้าง ขอบตามันมีแพนด้าแล้ว ไหน แม่ตาสว่างใส โชว์รูปให้ฉันดูสิ ยังไงมันจะต้องไม่มีแพนด้า นอนดึกทำงานมันก็ต้องมีบ้างค่ะ หนู อีกสองเดือนยี่สิบเจ็ดแล้วทำไมคะ ตอนนี้ฉันยังยี่สิบหกอยู่ค่ะ ดิฉันก็ภูมิใจกับการยี่สิบหกปีของดิฉันก่อน ไม่เอาได้ อืมทำไมอ่ะ
เฮ้ยแฟนคลับดิฉันเนี่ยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็น anti fan หรือว่าเป็นแฟนคลับ mirror เพราะว่าศิลปินเป็นยังไงแฟนคลับก็จะสะท้อนกลับไป เรื่องของความสวยงามและนิสัยต่างๆ ฉันร้ายฉันพูดแค่นี้แหละอุ้ย ไม่ร้ายหรอกค่ะ ร้าย ร้ายมาก็ร้ายไปนะคะ จมูกตันเหลือเกิน อย่าเอาไปทำเป็นกิฟนะ เสียงน้ำมูกอะ ดีขึ้นละ อืม โล่งขึ้นเยอะเลย เอากดขำกันอีก เนี่ยมีความสุขในความทุกข์ของคนอื่น
ในห้องมันทำได้ไง เพราะว่ามันแบบ เออ feel มันไปอะไรมันไปใช่ไหมคะ แม่อุ้ยได้อยู่เมื่อกี้ได้อุ้ยดีใจอ่ะเฮ้ยฉันกดเสียงไปแล้ว มันเป็นช่องพอดี เฮ้ย แม่แม่
ดื่มน้ำขิง ดื่มจินเจน
เฮ้ยแฟนคลับดิฉันเนี่ยนะคะ